เออเนี่ยความสัมพันธ์มันต่อไม่ได้จริงๆนะ มันนู่นนี่นั่นนะเออถ้าเกิดคุณยอมรับในจุดนี้ได้ค่ะ คุณก็จะไปต่อได้ บางทีอ่ะเขาอาจจะมามาในเวลาที่ไม่ถูกต้องก็ได้ อาจจะเป็นคนใช่แต่ว่าไม่ใช่เวลาที่ใช่อ่ะ เออ right person but not not the right time get เนาะเออนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอคุณเจอจุดนี้คุณเองก็ต้องยอมรับแล้วก็ทำใจกับมันให้ได้นะคะ ถ้าคุณสามารถทำใจได้คุณจะเริ่มต้นใหม่ได้ไว นะคะ แต่ถ้ายัง stuck อยู่กับเขาไม่เป็นไรหรอกก็ค่อยๆ ใช้เวลาในการ move on ไปนะคะ มนุษย์เราสามารถใช้เวลากับมันได้ค่อนข้างเยอะนะ โอเคสำหรับใครนะคะที่ถามหาชาในเรื่องของเครื่องรางความรัก เดี๋ยวชาจะทำสร้อยหัวใจตัวใหม่นะคะ ที่มันเป็นสร้อยความรักตัวใหม่มาให้เนาะเป็นไงหยิบมาซะเยอะเชียวอันนี้คือทั้งหมดที่มือที่มีนะคะ อาจจะไม่ได้เอาน้องมาเพิ่มหรืออาจจะมีมาแบบเก็บไว้ประปรายก็ได้ แต่อยากจะทำที่มันเป็นซีรีส์ใหม่ที่เป็นสร้อยสำหรับความรักโดยเฉพาะเหมือนกัน หรือว่ากำไลที่เป็นสำหรับความรักโดยเฉพาะ แอบอาจจะทำตัวนั้นออกมานะคะ เพื่อที่จะได้มีทางเลือกในการใส่มากขึ้นเนาะ อันนี้ก็คือมีความเรียบๆ มีความมินิมอล แล้วก็มีความ classy มากนะคะ สามารถช่วยในเรื่องเงินอันนี้ชาจะให้คาถาไปด้วยนะคะ ใครทำหายนะที่ที่ F ไปแล้วทำหายมาถามคาถาจากชาได้นะคะ หลายคนแบบไม่กล้าถามแล้วก็แบบว่าเออแบบอ้อมอ้อมแม่แม่ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าทำคาถาอะไรหายมาขอใหม่นะคะ เดี๋ยวชาจะเอาให้ใหม่นะ โอเค อันนี้ก็สามารถใส่ในเรื่องการเสริมในเรื่องของความรักที่ดีต่างๆ นานาได้นะคะ ถ้าใครอยากได้ก็กดไปเลย มันจริงๆ มันมี สาม สี มันมี rose gold มี silver แล้วก็มีสีทองนะคะแอบเมื่อกี้ที่ชาเอาให้ดูแหละนะอ่าแล้วก็นะคะตัวนี้มาแล้วนะคะแอบใกล้จะหมดแล้วตัว Black Evil Eye นะคะ Evil Eye ที่แรงที่สุดของชา นะคะสำหรับใครที่อยากได้เนี่ยให้รีบกดก่อนที่น้องจะหมดเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครอยู่ร้านนี้มานานๆนะ หรือว่าดูคลิปชามานานจะรู้เลยพอหันมาอีกทีตะกร้าเนี่ยไม่มีแล้ว นะคะแอบพี่ Black Evil Eye เป็น Evil Eye ที่แรงที่สุดที่ชามีตอนนี้นะคะแอบแล้วเขาก็มีคุณสมบัติในการสะท้อนพลังงานลบต่างๆ กลับได้สูงมากๆนะคะ จะมีตัวนี้นะคะที่มาใหม่เป็นตัว Tears Down นะคะ น้องจะมีความสามารถคล้ายกับ Black Evil Eye มาก แต่ว่าพลังงานเขาจะไม่สูงเท่า Black Evil Eye จะ down ลงมา step หนึ่งนะคะ แต่ว่ามีความใกล้เคียงกันมาก อยู่ที่ว่าคุณจ้องคนไหนแล้วคุณรู้สึกว่าโห อันนี้คือใช่ อันนี้คือดี อันนี้คือได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวสร้อยข้อมือเข้าแล้วนะคะแอบสร้อยข้อมือตัวนี้เข้าแล้วนะ คุณสามารถ F ได้เลยนะคะ เหมือนกัน แล้วก็ มีตัวใหม่มา แต่ว่าฉันยังไม่ลงให้หรอก จะเอามาให้ดูเฉยๆนะคะ เป็นตัวเหมือนกันกับตัวนี้นะคะ แต่ว่าเป็น minimal size มากกว่า หลายคนอาจจะไม่ได้อยากใส่ไซส์ที่มันใหญ่มากนะคะฉันก็เลยจะเอาน้องตัวเล็กมาให้ด้วยนะคะ พลังงานเท่ากันเพราะเขาเป็นแฝดกันค่ะ แค่เป็น ตัว normal size กับตัว small size เฉยๆนะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวชาปักให้อีกทีหนึ่งนะคะ จะได้แบบเออมีตัวลงตัวเลือกได้นะจ๊ะ แอบแล้วก็ไหน